สวัสดีครับครูธรรมนะครับผมมีคนนะครับ inbox เข้ามาเยอะมากนะครับผมเกี่ยวกับว่าเอาแล้วถ้าเราจะเอาไลน์ ลิงก์ไลน์จาก ไลน์ OA ทำยังไงโอ้โหง่ายมากเลยครับนี่นะครับให้คุณเข้าไปที่ ไลน์ Official นะครับผมเนี่ย ไลน์ OA นะครับผม Official Line นะครับ Account นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับตึงนะครับ นะครับผมคุณอยากจะได้ลิงก์ไหนอ่ะเอาลิงก์ไหนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะรับสมัครตัวแทนนะครับนะครับผมพอคุณเข้ามาที่หน้าหลักนะเข้ามาที่หน้าหลักนะครับ คุณจะเห็นว่าเห็นไหมครับ เพิ่มเพื่อนใหม่นะครับผมคำว่าเพิ่มเพื่อนใหม่คลิกเข้าไปเลยนะครับตึงนะครับมันก็จะมีคำว่าลิงก์เห็นไหมเนี่ยลิงก์เนี่ยคุณก็กดลิงก์ไปเลยปึ้งนะครับคัดลอกลิงก์นะครับผมกดเลยตึงนะครับแล้วคุณก็ไปวางใน โน้ตนะครับผมเปิดในโน้ตมาปึ้ง search มาปุ๊บ เมื่อวานวางในลิงก์ไลน์นี้ใช่ไหมอันนี้ก็ ลิงก์ ไลน์ OA นะครับ OA เอามาวางไว้นะครับแค่นี้นะครับผมก็จะได้ลิงก์ของคุณแล้วนะครับ ลองเช็คดูกดมาตึง เปิด ตึงเข้าไหม อันนี้ก็จะบอกปึ๊บปึ๊บเปิดในไลน์ปึ๊บ ก็เข้ามา ที่ไลน์นี้เห็นไหมครับ ไลน์รับตัวแทนนะครับผมโอเคนะครับหวังว่าน่าจะทำกันได้นะครับผมง่ายๆครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ